สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ
มาอีกแล้วครับกับใส่ชุดอย่างนี้นี่จะเปิดอะไรดีครับหลิน
เอ้ยแน่นอนว่าเปิด
เปิดอะไรครับ
เปิด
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 โปเกมอนครับโอ้โห
อ่า
มาโอ้ไอ้คุณแอมก็นั่งรอตั้งนานเอาแนะนำกันอีกทีครับใครครับ
ครับผมชื่อแอมแมนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Nx Gallery ที่เดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่สาขาลาดพร้าวเจ็ดสิบแปดครับผม
วันนี้นะครับมีอะไรดีๆให้เราเสียตังค์กันนะครับวันนี้
นี่เลยที่หลินกอด
<laughs>
อันนี้คือแบบไม่ใช่แบบเป็นบล็อกนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลังเลย
อ่า เรียกว่าเป็น carton เลยครับผมความพิเศษของชุดนี้นะครับชุดล่าสุดของโปเกมอนนะครับผมชื่อชุดว่า Vmax Climax นะครับผมซึ่งมันเป็น Climax จริงๆเพราะว่าชุดนี้เป็นประวัติศาสตร์ของโปเกมอนประเทศไทยเลยว่าเราได้ชุดที่มันดีที่สุดตั้งแต่เคยออกมาจริงๆครับผมเพราะว่าเป็นการ reprint นะครับผมการ์ดในซีรีส์ชุด Sword and Shield ทั้งหมดนะครับผมมาในรูปแบบ art ใหม่ Alternate Art ทั้งนั้นเน้นๆเลยนะครับผมแล้วก็สุดพิเศษจริงๆรวมคัดของดีๆทุกใบเล่นได้สวยงามและมีมูลค่าเน้นๆกันเลยทีเดียวครับผม
วันนี้เราเปิดเป็นลังดูดิว่าจะดวงดีเหมือนตอนแบบเปิดกล่องสองกล่องเปล่า
อืม
<laughs> ใช่ใช่
มา
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างแบบไอ้คน
ก็ อ่ะนี่เลย
ขออนุญาตนะคะ
จะได้เห็นกันว่าเป็นยังไง
ครับปกติเราเปิดแค่บล็อกสองบล็อกอ่ะมันก็เกือบครบแล้วเพราะว่าการ์ด pool มันมีแค่เจ็ดสิบใบหรืออย่างมากก็หนึ่งร้อยใบนะครับแต่ในสุดพิเศษเลยชุดเนี้ยเดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาก่อนแค่หน้าตามันก็สวยงามมากๆแล้วนะครับผมอ่ากล่องเป็นรูปแบบนี้ครับผม
มา อือหือ
เออ ไคลแม็กจริงๆอ่ะไคลแม็กจริงๆ
น้องๆดูนะครับนี่ดู
ก็กล่องรูปแบบนี้นะครับหนึ่งกล่องมียี่สิบซองนะครับแต่ละซองมีการ์ดห้าใบนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญเลยวันนี้นะครับหลายๆคนคงอยากทราบว่าในกล่องนี้แต่ละกล่องมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ
โหดีอ่ะ
Rarity ในชุดนี้นะครับจะมีการ์ดทั้งหมดนะครับการ์ดแบบ regular เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ใบซึ่งมีการ์ดที่เรียกว่า Reverse Holo อยู่ด้วยนะครับผมอีกเป็นร้อยใบเลยนะครับผมและการ์ดพิเศษครับซึ่งก็คือ Energy แบบฟอยล์เนี่ยอีกแปดใบการ์ด V ยี่สิบห้า แบบ VMAX สิบห้า แบบ V Union หนึ่ง แบบหรือสี่ใบ ซี เอช อาร์ หรือ Character Rare เนี่ยยี่สิบแปด แบบและการ์ด Rarity ใหม่ล่าสุดนะครับ ซี เอส อาร์ หรือ Character Super Rare เนี่ยสี่สิบสอง ใบ เอสอาร์
มี
หรือว่า เอส อาร์ Full Art Trainer เนี่ยอีกยี่สิบสาม ใบและสุดท้ายครับผม
โอ้ สุดท้าย
การ์ด ยู อาร์ Ultra Rare นะครับผมอีกแปดใบเยอะมากๆนะครับผมโดยรวมทั้งหมดเลยเนี่ยถ้ารวม
เนี่ยแหละ แปดใบ
Reverse Holo แล้วเนี่ยกับรวมทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย
ค่ะ
มีการ์ดเกือบห้าร้อยใบให้หากันในชุดนี้นะครับผม
โห
คำถามครับ อะไรเราจะรวยครับวันนี้เราเปิดอะไรจะรวยครับ
โอเคครับก็ต้องพลาดไม่ได้กับการ์ด ยู อาร์ หรือ Ultra Rare นะครับผมซึ่งก็จะมีการ์ดโปเกมอนรวมกันทั้งหมดแปดแบบนะครับซึ่งใบที่แพงมากๆก็จะเป็นพิคาชูนะครับผมพิคาชูทอง
ทอง
นะครับผมแล้วก็จะมีมิวทองด้วย
ทอง มิว
มิว
เช่นกัน
ทอง
ทอง
ครับผม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีการ์ด เอส อาร์ ที่ในญี่ปุ่นแพงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ เอส อาร์ ที่ญี่ปุ่นราคาประมาณ สองหมื่น เยน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็เกิน หกพัน บาทเลย มี สอง ตัวครับ ซึ่งก็คือยูริกับกาล่าเฟรนนั่นเองนะครับผม
ยูริกาล่าเฟนโอเคเราจะ
กาลาเฟน
ยังไม่จบยังมีใบรอดอีกเยอะเลย
ต้องมีอาจจะต้องมี
ซึ่งก็คือ Character Rare ซี เอส อาร์ อีกหลายใบเลยนะครับผม หลายใบเนี่ยราคาหลักพันเกินกล่องทุกๆใบเลยครับผม
รวย
เน้นๆ
รวย
อืม
เรารวยเน้นเปิดทุกกล่องรวย
ทอง
โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับคนที่รีบซื้อเท่านั้นนะครับ คุณจะได้รับทันทีครับผม นี่ อันนี้เรียกว่าเป็น promo พิเศษนะครับ V-Union Pack นะครับผม ในนี้จะมีการ์ด V-Union เนี่ยสุ่มให้เรา หนึ่ง แบบหรือว่า สี่ ใบนั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีตัวอะไรบ้างเนี่ยก็ดูกันข้างล่างได้เลยนะครับ
โอ้
โอ้โห
โอเค
ทุกๆ หนึ่ง กล่องนะครับผม ใครที่ pre-order เนี่ยจะได้รับตามจำนวน
อ่ะ
หนึ่ง กล่องที่ซื้อแน่นอน
หนึ่งบล็อกอย่างนี้
รีบหน่อยนะครับ ใช่แล้วเพราะว่าจำนวนจำกัดนะ มาทีหลังไม่ได้นะครับ อันนี้ หนึ่ง กล่องต่อ หนึ่ง ซองครับผม
เอาละครับพูดกันมาขนาดนี้แล้วขายกันขนาดนะครับคุณแอมครับขายกันไงครับ
ชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมก็สามารถซื้อได้ที่ Nx Gallery ทั้งสองสาขานะครับลาดพร้าว เจ็ดสิบแปด แล้วก็ บี ที เอส อารี นะครับผมหรือช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับผมใน Shopee เนี่ยก็สะดวกมากๆเลยครับผม
เอาละเดี๋ยวเราได้เวลามาเปิดกันทีละกล่องกันว่ากล่องแรกที่เปิดเป็นยังไงแล้วมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันมาเอาละฉีกเลยครับ
อ่า
ฟอย
หนึ่งกล่องแรกเปิดกล่องแรกมาข้างในนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับน้องๆดูนะครับมานี่เลย
อืม
มานะครับมามาน้องหลินเตรียมนะครับ
เตรียมกรีดให้ใช่ไหม
เตรียมกรีดครับกรีดโอ้ยเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ
อ่าเปิดมาเป็นพลังงานแบบฟอยล์เลยนะครับผมเป็นจี้ฟอยล์ให้เลยนะครับจะคล้ายๆกับชุด
โอ้
ยี่สิบห้า ปีแต่ว่าไม่มีตาปั๊มนั่นเองนะครับผม
โอ้ไฮโซถึง
ผ้าคลุมอดทนที่ของดีนะขอบฟอยล์มาแล้วครับผมทุก
ขอบ
ขอ
ซองมี
มา
ฟอย
ฟอยล์อ่าอันนี้เป็นฟอยล์นะครับ อีออฟครับผม
อ๋อเนี่ย
เป็นตัวที่ reprint จากชุด Shiny VMAX ที่หมดไปแล้วนะครับผม
Energy Foil จะมีทุกอันทุกซองป่ะครับ
ไม่ทุกซองครับแต่ว่ามีการ์ดฟอยล์ทุกซอง
เอานี่ไง Energy Foil
อืม
นี่ไง มาแล้วจบ <laughs>
จี้หมัดจี้หมัด จากสถิตินะครับเขาบอกว่ามีมีโอกาสได้ V ทุกๆสองซองเลยนะครับผมนะมาแล้วเห็น
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้ว
ไหม
พูดแล้วมาเลยอ่ะ
ซองที่สองมาเลยเน้นๆเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาปุ๊บเอา
ตัวอะไรเอ่ย อ่าดิรอนดอนนะครับผมดิรอนดอนเป็นมังกรตึก Vmax นะครับผมสำหรับ art เนี้ยที่ออกมาเป็น art ใหม่นะครับจะไม่เหมือนกับชุดที่แล้วที่เราเปิดกันครับผม
เอา นี่ไงมันวิบแวบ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 เอ้ยมันต่างกับครั้งที่แล้วมากเลยอะ
วิ้งมากเลย ใช่ตัวนี้ต้องจับตามองนะครับในอนาคตมีสิทธิ์เก่งมากๆเลย
เพลินๆนะ
แวบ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 อีกแล้วอะครับโอ้โห
อืม
ระดับนี้ครับ
ระดับนี้ต้องเป็น
เนี่ย stadium item ใช้ได้ทุกใบเลยนะครับผม
อะไร
โอ้โหเฮ้ยงับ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 อะไรครับ
เปิดมา เปิดมาเลย เปิดมาเลย
ปึ๊บ
มาแล้ว ซี เอส อาร์ Becky โอ้โห เฮ้ยตัวนี้ราคาดีนะครับผม VMAX ใช่ไหมพี่โม VMAX
มีไหมครับมีไหมครับ
VMAX ตัวนี้ญี่ปุ่นอยู่
มีไหม
หกพัน เยนนะครับผม หกพัน เยน
หกพันเยนนี่ก็โหมี
อันอันนี้คือ art art พิเศษป่ะเนี่ย
ใช่ครับซี
ราคา
เอส อาร์ ครับดูด้านล่างได้เลยครับผมซีเอส
ซี เอสอาร์
อาร์ เป็น Rarity ใหม่นะครับ Character Super Rare นะครับผมอันนี้
บล็อกนี้คือ
โอ้โห นี่บล็อกแรกรอดแล้ว
ได้ รอดแล้วบล็อกแรก
นะครับผมอันนี้เกินราคาบล็อกแล้วนะครับผม
เฮ้ยมันมีอะไรอีกเนี่ยอะไรเนี่ยวิกวิก
จีพิเศษครับผม เป็นฟอยล์แบบใหม่นะครับ
อืม
วิกวิก
ผม เรามี Reverse Holo ได้เป็นร้อยใบเหมือนกันนะครับ
วิก
โอ
ชุดนี้นะครับผม
้
มาคู่กับ ซี เอส อาร์ โอ้โหบล็อกนี้
อันนี้คือหนึ่งกล่องมีใบเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ก็ หนึ่ง กล่องนะครับ การันตี หนึ่ง ซี เอส อาร์ นะครับผม มีโอกาสได้มากกว่า หนึ่ง ซี เอส อาร์ เนี่ย อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะได้เป็น
อันนี้ก็
โอ
เอส อาร์ หรือ ยูอาร์
้
เรารวยแล้วใช่ไหมครับอันนี้รวยแล้วใช่ไหม
ด้วยก็ได้ อันนี้เกินราคาบล็อกครับผม
ก็ก็เกิน
ตัวดีๆใส่ซองให้ดูเลย
อืม
นี่ครับน้องๆครับใส่ซองนะครับต้องใส่นี่นะครับของยี่ห้อนี้นะครับ
อ่า acid free พี วี ซี ฟรีนะครับผมไม่ใช่ซองแก้วนะ จะได้ดูแลรักษาการ์ดเราได้อย่างดี
เอาซื้อที่ไหนครับไหนๆแล้วครับขนาดนี้นะครับ
โอ้โห
โอเคครับ ฟองสยามบอร์ดเกมนะครับ Acid Free พี วี ซี Free นะครับ เหมาะสำหรับสะสมการ์ดทุกประเภทนะครับผม หาซื้อได้ที่
ฮะ
Nx Gallery ครับผม
ครับไปดูที่
ว้าว
Shopee เอานะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้
เย่
เอาล่ะเดี๋ยวใส่เลยโอ้โหใส่ลื่นมากเลยครับซองนี้ดีจังเลย
<laughs>
โอ้โห
ป้าคัดต่อไป
โอ้โหมาครับป๊าบ
บล็อกนี้เปิดมันมากนะครับผม เพราะว่ามีโอกาสได้ V โอ้โห นี่ก็ Alternate Art นะโมโคโค่เมื่อกี้
โหมาเปิดมา
art ใหม่มา V มาแล้วฟรีเซอร์อ่
เฮ้ย โอ้ โอ้
ฟรีเซ
า
เฮ้ยทำไมมันได้แบบแบบรู้สึก
อร์
ใช่เปิดมันๆเลยครับ
แบบดีๆกันไปหมดเลยอ่ะ
ผมก็คัดมาแล้วนะครับฟรีเซอร์มาจากบล็อกสองยอดนักสู้ซึ่งหมดไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับผม
โอ้โห
โอ้ รัวๆเลยว่ะบล็อกนี้ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย
เนี่ยดิวมิจี้
อืม
บล็อกแรก
อืม
ฟอย
เนี่ยที่มารีวิวเนี่ย
ใช่บล็อกนี้เหมาะสำหรับ เอ้ย Adventurer นี่คือตัวใหม่นะครับผม เพิ่งออกมาครั้งแรก แล้วก็เป็นใบใช้งานครับ
อ๋อ
หา V ได้สามตัวเลยนะครับผม ดีมากๆเลย ออกมาครั้งแรกครับผม
ปึ๊บอะไรเนี่ย
อาร์เมอร์กาครับผม อ่า อันนี้เป็นนกแท็กซี่นะครับผม ซึ่งเคยเก่งมากๆในอิงนะครับผม แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองว่าอาจจะกลับมาเล่นได้อีกนะครับ
รัวๆนะครับตอนนี้ปาบอ๋อจี้ฟอยไม่มีทุกอันเนาะ
เออ ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
นิมเฟียครับผม
เฮ้ยตัวนี้หลินชอบมาก
อ่า นิมเฟีย
ที่แบบว่าเขาชอบพูด
แต่ฟอยแบบใหม่ใช่ไหมครับอันนี้
เหมือนเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าก็เป็นการ reprint จากบล็อกที่หมดไปแล้ว ซึ่งก็คือ อี วี Hero นั่นเองนะครับผม
เฮ้ยตัวนี้หลินชอบมาก
อืม
ฮะ
เอออันนี้
เฮ้ย
ซี เอช อาร์ นะครับผม Character นะครับผม
ฮะ
character
เป็น Character Rare นะครับผม
เฮ้ยทำไม ซีเอส อาร์ ทำไมมีสองใบครับอันนี้
อันนี้ซี เอช อาร์ ครับ อันที่เราเปิดได้อันแรกเป็น
ซี
ซี เอส อาร์ Character Super Rare อันนี้เป็น Character Rare ครับผม
ซี เอสอาร์กับซีเอชอาร์
อ๋อก็คือมีหนึ่งบล็อก
ใช่ จะสังเกตได้ว่า ซี เอช อาร์ เนี่ยจะไม่ใช่ตัว V นะครับ จะเป็นตัวธรรมดาครับผม
อันนี้ก็มีราคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นตัวใช้งานทุกตัวเลยนะครับ บล็อกนี้เขาคัดมาแล้วจริงๆครับผม
เหมือนแบบสำหรับคนที่แบบอยากเล่นจริงๆอ่ะเริ่มบล็อกนี้ก็คือจบๆกันไป
ใช่ ใช่ครับเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าทุกใบสามารถใช้เล่นได้จริงๆนะครับผม
โอ้โหนี่ ซื้อนี่แบบซองเดียวก็ลุ้นตลอดนะเนี่ย
น่าน่าลองน่าลองอันเนี้ย
ใช่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ่า V Union ครับผม
เฮ้ย
โมรุเปโกะครับเป็น
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อ
ประกอบกันสี่
ตัว
มันเป็น
ตัว
นี้ชอบมากพี่บอลลอง
ประกอบได้
ใช
ประกอบให้ดูหน่อย
่ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ
โอ้
ตัว อ่า V Union ธรรมดาครับผม
อันนี้เวลาใช้ก็สามารถใช้งานได้
ใช่ครับผม
โอ้
โอ้โหหลากหลายมากอ่ะ
โอ้โห
อ่า อันนี้คำสั่งบอสแบบใหม่นะครับผม เป็น art ใหม่นะครับผม ใบใช้งานที่ต้องมีทุก deck เลยนะครับผม
โอ้โ
โอ้โห
อันนี้เป็นหัวหน้าแก๊งแฟร์ครับผม
ห
เปิดมันๆครับชุดนี้
นี่เรามี Energy Foil เอาไว้ใช้เล่นได้แล้วเนี่ยพร้อม
ใช่
พร้อมมากเอาจริง
ก็ดีมากครับเปิดโอกาสให้ทุกคนซื้อ Energy Foil ได้ในราคาที่ไม่สูงนะครับ
อ๋ออ่
คาบิ
เฮ้ย
า
กอนแบบฟอยล์ตัวใช้งานนะครับ
ฮะ
เฮ้ย
อ่าอันนี้ ซี เอชอาร์
อันนี้น่ารัก
อีกตัวหนึ่งนะครับ Thunder นะครับ มาคู่กับเทรนเนอร์อย่าง Green นะครับ ตัวนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยห้าร้อยเยนเลยนะ
เฮ้ย
ตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยแฮะ
ใช่ สวยทุกตัวครับผม ในหนึ่งบล็อกเนี่ยจะได้ประมาณสาม ซี เอช อาร์ ครับ ประมาณสามนะครับผม
โอ้สาม
อ๋อใช้งานอุ้ย
อ่าเลควาซ่า
เลโกซ่า
เรโกซ่า
อันนี้
หน้าคุณคนไหม
วี
อันนี้ใช่
หน้าคุณไหม
อันนี้เป็นตัวเดิมนะครับผม
ยังยังยังไม่ใช่ตัวนั้น
ฮะ
ฮะ
มุเกนไดนาครับผม
ฮะ
วี
เจ้าแห่งความมืดนะ
ฮะ
วี
ครับผม ตัวนี้ก็กลับมาด้วยเช่นเดียวกัน เก่งมากๆ
ฮะ
deck นี้นะครับผม ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล
อ๋อ
อ่านะครับผม
มี ซี เอส อาร์ ด้วย
ใช่ ซี เอช อาร์ นะครับผม
ซีเอช อาร์ โอเค
ใช่แล้ว
สามใบครบ
อืม
อ่า
มีโอกาสได้ถึงสี่ใบนะครับผม
อืม มีโอกาสอยู่สามสี่ซองเนี่ยแหละ
เปิดเลยอุ้ย
โอ้
อุ้ย
มาแล้ว
ปุ๊บ
V โอ้
อุ้ย
ย Vmax Pikachu ครับผม
วีแม็กปิกาจู
กลับมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ราคาค่อนข้างสูง เขาก็เลย reprint มาให้เราได้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถสะสมได้นะครับผม
ปัญหาคือ พอมาอย่างนี้ราคามันจะตกลงไหม
ก็ราคาตัวธรรมดาตก แต่ราคาตัวที่เป็นคอลเลกชันเก่าๆ อย่างเช่น เอส อาร์ เอช อาร์ เนี่ยขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับผม
โอ้ก็ยังขึ้นอยู่
อืม
ก็เปิดโอกาสให้คนเล่นน่ะได้มีโอกาสเล่นได้ราคาสูง หรือคนที่อยากลงทุนอยากเปิดเล่นเนี่ยก็มีโอกาสได้ของที่ราคาแพงด้วยครับผม
หรือเรานักลงทุนด้วย
เหมือนบล็อกเนี้ยแบบกวักมือเรียกผู้เล่นใหม่เข้ามา
ใช่ใช่
คันนั้นดูนะครับเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยได้อีกเห
เฮ้ย
ซี เอช อาร์
รอ
อีกตัวหนึ่งนะครับ ได้สี่ตัวเลย
อ๋อได้สี่เลย
ชื่อว่าอะไรอะแอปเปิล
อ่า แอปเปิลครับ แอปเปิลเป็น
แอปเปิลแอปเปิล
มันคือมังกรแอปเปิลครับผม
แอปเปิล
มังกรแอปเปิลนะครับ แอปเปิลใช่แล้ว
ท้ายแล้วเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดำดำหรือว่าจะเป็น
มา V อีกใบครับผม มา V อีกใบ V อีกใบเป็นวูลาโอสจู่โจม
โอ
โอ
ครั้งเดียวครับ
้โอ้โ
้
ผม
ห
อืม
เอาละเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าได้กันกี่ใบเนาะ
อืม โอเคครับ อันนี้ก็คือผลประกอบการของบล็อกแรกของเรานะครับผม rate จะออกประมาณนี้นะครับผม จะมีหนึ่ง ซี เอส อาร์ นะครับการันตี ซึ่งเราได้เป็น Blacky Vmax นะครับ เป็น หนึ่ง ตัว ซี เอส อาร์ ที่ดีที่สุดในเซตนี้เลยนะครับผม อย่างที่บอกไปราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับผม แล้วจะมี ซี เอช อาร์ หรือว่า Character นะครับ Character Rare เนี่ยอยู่ด้านบนสุดนะครับ จะเป็นโปเกมอนแบบธรรมดาที่ไม่ใช่ V นะครับ บล็อกนี้เราได้
อืม
สี่ ใบนะครับ rate ปกติแล้วอยู่ที่ สามถึงสี่ ใบนะครับผม
อืม
ซึ่ง ซี เอช อาร์ เนี่ยราคาเฉลี่ยก็คือเกินร้อยทุกตัวเลยนะครับผม
ค่ะ
ต่อมาด้วยนะครับผม Vmax อีก สาม ตัวนะครับผมก็อ่ยู่แถวกลางนะครับ
นี
เราได้พิคาชูนะครับที่ค่อนข้างดีแล้วก็ใบใช้งานอีก สอง ใบนะครับผม
อือหือ
แล้วก็ได้ V อีก ห้า ใบเลยทีเดียวนะครับผมห้าใบด้านล่างนะครับผมปิดท้ายด้วย
หนึ่งสอง
V Union หนึ่ง ใบครับผม
นี่
อ่า
อัน
เลย
นะครับผม
นี้ถามหน่อยนะครับ V Union นี่จะมีทุกบล็อกไหมครับอัน นี้
V Union ไม่ได้มีทุกบล็อกครับ V Union ถือว่าเป็นสล็อต หนึ่ง V นะครับผม
อ่า
ซึ่งเฉลี่ยแล้วในหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
หนึ่งบล็อกเนี่ยจะได้ แปดถึงเก้า V เลยทีเดียวนะครับผม
โอ้
ในนี้เท่ากับว่าสรุปแล้วเราได้ เก้า V สี่ ซี เอช อาร์ และ หนึ่ง ซี เอส อาร์ ครับผม
โอ้โห
อืม
โอเค
หลังจากนี้ไฮไลท์ปุ๊บเปิดหน้ากล้องเลย
ตรง
อืม
นะครับเพื่อความรวดเร็วไม่งั้นเราจะอยู่ที่นี่ถึง
นี้
เอส เอส ดี สาม
ตีสามแน่ๆเรามัวแต่ว้ามัน
<laughs> ครับผม
แบ่งกันเลยนะครับของแนมนะครับน้องหลินและพี่โบ้นะครับจะมาแบ่งกันแล้วเริ่มเปิดกันเลยนะครับว่าได้อะไรกันบ้างเราแบ่งเป็นกองแล้ว
อืม แง่
มาลุยกันเลยครับ
ซี เอช อาร์ ใบแรกมาแล้ว ซี เอช อาร์ เฉย
โอ้
ซี เอช อาร์
ซี เอส อาร์เฉยๆ
อ่าสวยๆนะครับผมมีให้สะสมหลายแบบเลย
เนี่ยของหลินอะไฟเออร์
อ่าไฟเยอร์ก็เป็นใบใช้งานอีกใบหนึ่งนะครับผมเป็น V มาเร็วมากเลย
ไม่ สอง
เฮ้ยเอ้าได้ V มาแล้วครับเฮ้ยอ๋อ
สาม
ตัวอะไรเอ่ย
ซี เอสอาร์ ซี เอสอาร์
ซี เอสอาร์
โอ้
อ่า
จบแต้มไป
เอ้า
อ่าได้ไฟเยอร์เหมือนกันไฟเยอร์กับทันเดอร์มาพร้อมกันเลย
มาทันเดอร์ เฮ้ย
อ่าซี
ซี เอช
เอชอาร์
อ
ซี เอช
อีกใบนึงครับ
าร์
อาร์
เซครอมครับผมเซครอมอ่า
ซีเอสอาร์ซีเอสอาร์ตกใจใช่
อือหือของหลิน
อ่าปิกาจู
หนึ่งใบสอง
VMAX ครับผม
เฮ้ย
อืม
ของหลินมาหน่อยเฮ้ย
ปิกาจู VMAX เย้มาอีกแล้ว
ตบตบ อือหือ เอ้ย อะไรอะพวกพ้อง
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแจ็คพอต
อะไรอะ
แจ็คพอตแจ็คพอตแพงที่สุดในเซ็ตเลยครับโอ้โห
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยโห โห มือสั่น
กาล่าเฟนครับผมโอ้โหใบนี้ที่เพิ่งพูดไปว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยสองหมื่นสองพันเยนนะครับผม
อันนี้คือแบบโอเคอยู่
เขาบอกว่าเขาบอกว่าใบนี้หายากที่สุดในบล็อกนี้แล้ว
หายาก
และราคาแพงที่สุดด้วย
จริงปะเนี่ย
จริง
อ๋ออ๋อนี่คือนี่
โอ้พี่โบ
ๆสุดนี่คือที่สุดในเซตนี้แล้วครับผม
คือแพงสุด อ๋อแล้วมีโอกาสออกอีกไหมครับ
เอ่อมีมีแต่ว่าไม่เราไม่รู้ว่ายากง่ายแค่ไหนแต่ว่าญี่ปุ่นเขาบอกแล้วว่าอันนี้หายากที่สุด
มีมี แต่อันเนี้ยหลินรอดแล้วไง
อ๋อหายากหายากใส่ซองสิครับจะรออะไร
หาย โอ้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 
เราไม่กล้าโชว์เลยอ่ะ
มือสั่น
ไม่กล้าโชว์เก็บแล้ว
อ้าวเดี๋ยว
เฮ้ยช่วงนี้ดวงเรามากับโปเกมอนฮะ
เออใช่มาเรื่อยๆ
เออ
จบจบแล้ว
อะไรเนี่ย เอสอาร์
เฮ้ยเอส อาร์ อีกใบโอ
เฮ้ย
้ ยผู้ตัดสินครับผม เอส อาร์
อ๋อผู้ตัดสิน
เอสอาร์ ชุดนี้เนี่ยออกยากกว่า ซี เอส อาร์ นะครับผมแล้วก็มีให้สะสมกันถึง
โอ
ยี่สิบสาม
้
แบบครับผม
ต่อ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร
อะไรพี่เอ้ย
อ่าให้พี่โบโชว์ดีกว่าให้พี่โบโชว์ดีกว่าของดีครับผมของดีอีกแล้ว
เอ้ย เปิดมา
โอ้
อ่า
โอ
เป็นซี
้
เอส อาร์ ที่อีกใบที่ดีที่สุดในเซตนะครับผม ซี เอส อาร์ Pikachu VMAX ที่มาคู่กับเดรสนะครับ
เฮ้ย
ใบนี้ราคาดีมากครับผม
เฮ้ยสวยมาก
เท่าไหร่ครับใบนี้ครับ
เออเป็นหลักพันครับเกินบล็อกเหมือนกันครับผมอ
โอ้โห
โห
ืม
ไอ้รวยรวยแล้วรวย
เกิน
อ่
แล้ว
หน้าเกินตา
า พันสองพันนะครับใบนี้ราคาญี่ปุ่นนะครับณวันนี้นะ
โอ้
อ่า
โหอย่าไปยอม
ได้แล้วครับซี เอช อาร์ ครับของผม
มาวิบครับน่ารักกันเลยใบเก่าๆที่หาไม่ได้แล้วก็มานะครับ e off นะครับผมอ่า ซี เอส อาร์ ตัวนี้ยังไม่เคยโชว์ครับผมสวยงามสวยงามให้พี่โบโชว์หน่อย
อ๋อซี เอส อาร์
อ
นืี่โอ้สวยครับสวยครับตัวนี้
ม คิงดราครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เลโกซ่า
เลกอซ่าเป็น
เฮ้ย
art ใหม่นะผมเป็น VMAX นะครับผม
โอ้โหเลโกซ่า
นี่นี่นี่
Rarity อาร์ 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 นะครับผม art ใหม่
นี่หลินมิมิคิวน่ารัก
เฮ้ย นี่ไง
น่ารัก
ซี เอสอาร์
เซนอา
ซี เอส อาร์ อ่าตัวนี้ตัวเป็นตัวเก่านะครับผมใน reprint มาเป็น Alternate Art นะครับผมซึ่งราคาโอเคเลยเพราะว่ามีน้องอาเซโรล่าอยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับผมอะไรที่มีอาเซโรล่าเนี่ยใบนั้นแพงเสมอ
โอ้โห
โอโอเค
ใช่
เอาไปเก็บ
นี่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 อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอ่าโคแบทก็มานะผม
ไหน
โคแบทนะครับใบที่ใส่ทุก deck นะครับก็อยู่ในนี้เช่นเดียวกันนะครับผมในญี่ปุ่นไม่แพงนะครับเพราะว่าเขา
โอ้
reprint มาหลายรอบแล้วแต่บ้านเรานี่เป็นครั้งแรกที่ reprint นะครับผม
อ้าวพี่โบ้ลืมเอามี ซี เอส อาร์ ด้วย
อ่าอันนี้ ซี เอส อาร์ นะครับ Happiness นะครับมาคู่กับพยาบาลนะครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับผม
อุ้ย
โอ้โห
หลินเพิ่งจะเริ่ม
นี่
เฮ้ยมาแล้วของผมมาแล้วโอ้โห
ต้น เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ชุด
อะไรฮะ
อ่าโชว์ได้เลยครับพี่
อะไรเอ่ย
กาล่าฟรีเซอร์แบบ ซี เอส อาร์ นะครับผมสวยงามมากเลยนะครับนักสะสมห้ามพลาดเลยนะ
เรา Pikachu ทองอยู่นะ
อืมยังยังไม่ได้ ยู อาร์ เนาะเรายังไม่ได้ ยู อาร์ ได้ เอส อาร์ ได้ ซี เอสอาร์
อืม
แล้วนะครับผมอย่างที่บอกว่าซี
อืม
เอส อาร์ มาทุกบล็อกนะครับผม
หลินอยากได้แบบเมื่อกี้อารมณ์แบบ feeling แบบเมื่อกี้
แป๊บนึงสิใจเย็นๆกำลังหาอยู่
อ่าได้แล้ว ซี เอส อาร์ แบบไม่ซ้ำมา
อืม
VMAX อันนี้ตัวอะไรงู
ตะขาบครับผมมารุยาคูเดะครับผมตัวนี้ก็กลับมาจากชุด
ไม่ซ้ำครับ
Shiny VMAX นะครับไอ้นี่ ซี เอส อาร์ ตัวใหม่โชว์
อ๋อซีอาร์ตัว
อ๋อตัวใหม่ยาง
ยังโชว์ยัง
ใหม่
ยางยางยางยัง
อ่าตัวนี้สวยงามนะครับผมมีแบบนี้ให้สะสมหลายใบกันเลยทีเดียวนะครับ
นี่แกะ
เอชีชีกันขำๆนี่ตกซองอะไรคุณแอมครับ
ซองละหกสิบเก้าบาทนะครับผม
เฮ้ยข้าวจานหนึ่ง
ติดการ์ด
<laughs> มอสโนอ่า ซี เอส อาร์ ใบใหม่นะครับผม
โอ้ยน่ารัก
อ่านะครับผมมาคู่กับเมลอน
ตัวนี้ใบสีสวยดีว่ะ
ฮะ
หาอะไร
มุกเกนไดนา ซีเอส
ฮะ
อาร์ ครับผมโอ้โ
โอ้
ฮะ
หมาแล้วครับผมมาครับท่านประธานโรสนะครับเป็นใบ meta สุดยอด tier หนึ่งเลยนะครับผมในรูปแบบ
ฮะเมื่อกี้ฮะอยู่แบบสี
character super rare ครับอืมสุดยอดสุดยอดสวยสวย
อันนี้ character super rare
มาก ใช่ครับ
มือหลินมันสั้น
มาแล้ว
อะไร
บัตเด็กแล้วอ่าไม่โชว์สองตัวเลยมาจากน้ำแข็งทั้งคู่เลยนะครับผมอ่าเป็น
โอ้โห
ซี เอส อาร์ ม้าขาวนะครับบัตเด็กขี่ร่างม้าขาวนะครับผมแล้วก็เป็น ซี เอช อาร์ ที่ยังไม่เห็นอีกตัวหนึ่งนะครับผม
กินขายกันไป
อ่าของดีเน้นๆของใช้เน้นๆ
โอ้ที่แบบว่าเปิดมาจริงๆเนี่ยชุดนี้เปิดมาซื้อบล็อกสองบล็อกคุ้มหมดเลยนะครับ
อืม
อยู่จะได้อะไรแค่นั้นเอง
บล็อกนี้หลินเงียบ
อ้าวนี่ไง
อ๋อ
เอส อาร์ มาแล้ว
อ้าวมา
นี่ไง
มัสตาร์ดนะครับผมมัสตาร์ดจู่โจมต่อเนื่องนะครับผมเป็น
แล้ว
เอส อาร์ ที่ไม่โอเค <laughs> อืมชุปตะนะครับผมอันนี้อีกใบหนึ่ง ซี เอส อาร์สวยงามครับผม
โอ้โหอันนี้สวยครับอันนี้สวยครับสวยครับ
สวยเป็นผีชุปตะนะครับอืม อย่าลืมว่าแต่ละแต่ละซองเนี่ยมีอ่า reverse holo ด้วยนะครับบางใบก็เป็นใบใช้งานที่ดีอ่ะซาเชียนก็มาใช่
อ๋อมี มีซาเชียนด้วยซาเชียนซาเชียน
ซาเชียนเป็นการ reprint ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับผม
โอ้โหซา
อืมน่าจะราคาดีอยู่ครับ
อ้าวได้แล้วซี
เฮ้ย
เอส อาร์ ลายลายใหม่ลายใหม่
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อืมสวยงามครับผม
นี่ไงครับ
อ่า ซี เอสอาร์นะครับผม
โอ้โห
E off นะครับผมใบนี้อ่าเป็นใบที่หายากแต่ว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับผมไม่ใช่ใบเล่นเอาไว้สะสมนะครับอุ้ยอันนี้น่า
หายากครับ
เฮ้ย
รักมาก ซีเอส
อะไร
อาร์ น่ารักมากเดเด
เฮ้
เอ้
เน่
ย
ย
น่ารัก
ทำไมหลินไม่เปิดได้อย่างนี้บ้างวะ
นะครับผมตัวเนี้ยในที่ญี่ปุ่นก็มีราคานะครับผมเพราะว่าความน่ารักของน้องเดเดเน่นั่นเอง
ตัวนี้
ตามเบนต้า
อ้าวนี่ไง ซี เอส อาร์แถม
นี่ ซี เอสอาร์
อ่าเป็นคู่กับ E off ตัวเมื่อกี้นะครับเป็น E off V Max นะครับผม
อ้าวได้ด้วยเลยฮะมอนเปโก
เฮ้ย
โมรุเปโกะนะครับมา
อ๋
เฮ้ย
อ
คู่เอ้ย
ได้นี่
ซี เอส อาร์ ตัวใหม่นะครับลิซาดอนโอ้โหตัวนี้เล่นได้ด้วยสวยด้วยมีราคาด้วยนะครับผม
นี่สวย
อันนี้ถือว่า ซี เอส อาร์ ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยครับผม
วิลิซาดอนนี่ทำไมดีเลย์
ใช่
อ้าวได้ตัวนี้เหรออ๋อลืม
โอ้ นี่โคแบทนะครับผมโคแบทธรรมดาก็หกร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้นี่น่าจะดีมากๆเลยนะครับผมเฮ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ยอะไร
ใบใช้ว่ะ อ่ะพี่โบโชว์เลยครับ
อ่า
เราได้เป็นวิลโอสจู่โจมครั้งเดียวแบบ Vmax นะครับผมเป็น ซี เอส อาร์ สวยงามมากแล้วก็ใช้เล่นได้ด้วยนะ
สุดยอดเลยครับ
ตัวนี้สุดยอดเลยอ่า ซี เอช อาร์ ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ไปใช้งานเลย โดซักคุณ
โอ
มาคู่กับมิ้คังสวยงาม
สวยสวยสวยอันนี้สวยครับ
อ่า ซี เอช อาร์ อีกตัวหนึ่งนะครับ
ซี เอส อาร์ อีกตัวอ๋อยังยังยังตกใจนึกว่าสีแบบแป๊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 บ
ใช่
ดูนี่ดูนี่เดี๋ยวดูของหลิน
ทัสึเกะซารุนะครับตัวเมื่อกี้
นี่
เอส อาร์ Popular <laughs> เป็นผู้หญิงแต่ว่า
นี่ไงผู้หญิงอ่ะ
ตัวนี้ราคาถูกที่สุดอีกตัวหนึ่งอ่าสวยงามสวยงามไปใช้อีกตัวหนึ่งครับ
แล้วนี่
เมื่อกี้ผมได้ม้าขาวไปแล้ว คราวนี้เป็นม้าดำนะครับผมบัตเด็กวีร่างม้าดำแบบ character super rare ใช่สวย
อันนี้จบแล้วใช่ ครับ บล็อกนี้จบแล้วใช่ไหมครับ
บล็อกนี้น่าจะจบแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้ดีนะ
อืม
หมดหมดแรง
อ่ะนี่ไง
ได้ V
ซี เอส อาร์อีกตัวหนึ่งแถม
ซี เอสอาร์
อ่าวูลออสจู่โจมครั้งเดียวแบบ V นะครับผม อืมอันนี้ของดีของดี
พึบพึบอ่ะ
เออออกตันตัวนี้โชว์ยังโชว์ยังโอ้ใบนี้เป็นที่ต้องการมากๆเลยนะครับผมของ
ออกตัน ยัง
ซี เอช อาร์
อ่ะเอาไป
อ่าซี เอส อาร์ได้อีกใบใบนี้ไม่มีครับ
น้องหมึก
อ่าโมโคโค่ตัวนี้ตัวนี้พันเยนเลยนะ
เฮ้ยพันเยน
โมโคโค่ ซี เอช อาร์ นี่พันเยนเลยนะ
เงินเล็กเงินน้อยหลินเอาหมดแล้วจริง
อืม
<laughs>
เอส อาร์ อีกใบหนึ่งคาบูครับผมคาบู
ผู้ชายเหรอ
คาบูเป็นผู้ชาย
เขาว่าผู้ชายจะราคาไม่ค่อยดีอะค่ะนั้นๆ
<laughs> ใช่ครับสู้ผู้หญิงไม่ได้นะครับผม
เออ
ไม่เป็นไรเรามาต่อ
ใครเลือกลังนี้เนี่ยถามหน่อยครับเคยมีคนซื้อเป็นลังๆแล้วแบบเจ็บจุกเจ๊งมีไหมแบบร้องไห้เลยอย่างเงี้ย
นี่ไงพวกเรา
ก็คุ้นๆนะครับ คุ้นๆนะครับ
คุ้นๆเนาะ คุ้นๆว่าจะอยู่ข้างๆไง
ผมได้แล้วแล้วผมรอดด้วยบล็อกนี้อ่ะพี่โบโชว์ครับผมอ่าสวยงาม
โอ้โหอ๋อได้อีกแล้วเฮ้ยอย่างนี้ได้มาบ่อยๆอย่างนี้ดีสิ
อ่าตัวแรกเป็น Vmax ตัวนี้เป็น Blacky V นะครับมาคู่กับคารินนะครับผม
อ่ามาคู่กันดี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 
ใช่ใช้เล่นได้เลยสวยด้วย
มาเทนเนอร์
มีราคาด้วยอ่ามา Vmax มา Vmax ตัวนี้ราคาดีตัวนี้ราคาดีครับผมบัตเด็กร่างม้าดำแบบ
เลกาซอน อ๋อของพี่โบ
Vmax นะครับเมื่อกี้เราได้แบบ V ไปแล้ว ตัวนี้เป็น Vmax นะครับราคาค่อนข้างสูงเลย
ว้าว
โอ้
ทองเนาะ
เอ้ยโอ้ยของดีอีกใบครับผมอ่าวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องแบบ Vmax นะครับผม
โอ้อันนี้สวยครับ
สวยมากสวยมากแล้วก็ราคาดีด้วยเป็นใบใช้งานอีกใบหนึ่งนะครับ
นั่นได้แล้ว
อืม
ราคาดี
ซี เอช อาร์ อีกตัวเอ้ยอันนี้โชว์ทั้งคู่เลยยังไม่ออกทั้งคู่เลยครับอันนี้เป็น ซี เอส อาร์ คู่กับ ซี เอช อาร์ ที่ยังไม่ได้นะครับผมอเมริกา Vmax คู่กับอีวังโกะของดรคุคุยครับ
อืม อ่า
อ่า
ว้า
อืม นี่ยังไม่ได้โอ้ยตัวนี้ตัวใหม่
จู่โจม โอ้โห
นะครับผม ซี เอส อาร์ เป็นบูราโอสจู่โจมต่อเนื่องนะครับผมคู่กับมัสตาร์ดตอนหนุ่มเฮ้ย
เท่ว่ะ เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อะไร
มาแล้วพี่โบไอ้ล้นมาแล้วทุกคนอันนี้เป็นดำทองนะครับผม ยู อาร์ ระดับสูงสุดนะครับผม
เปิดเลยอันนี้หลินส่งให้พี่เขาเลย
ตัวอะไรครับเลโคซ่า หายากนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น ยู อาร์ ที่แพงอันดับสามของเซตเลยนะครับผมราคาอาจจะไม่ถูกสูงเท่า เอส อาร์ ใบแพงๆนะครับแต่ว่าหายากมากมากครับผมอืม
ไฟเห็นเป็นสีทองนี่ใจชื้นแล้วอ่ะพี่
สวยสวยสวย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาอีกไหมเหรอ
เฮ้ยอะไรอะไร
มาเหรออะไรอะทองทองอีกไหมเหรอ มาแล้วครับอะไรเอ่ย
ซ้ายขวา Pikachu Pikachu ชุดที่พี่โบใส่
มังกรตึกมังกรตึกดิวลันดอนดิวลันดอนเป็นเทพของ เอส เจ็ด
อย่าบอกนะว่าโควต้าทอง
ตัวปก เอส เจ็ด
ซื้อใหม่ได้ไหม แลกกันอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ละใกล้ละ
ฮะ
ฮะ
อ่าซีอาร์ตัวนี้แพงตัวนี้แพง
อุ้ย น่ารัก
ซี เอส อาร์ นะครับผมเป็น Mimikyu Vmax นะครับผมและที่แพงเหมือนเดิมครับเพราะว่ามีน้องอาเซโรล่าอยู่นั่นเองอ่าใบนี้ราคาดีราคาดี
ฮะ โอ
น้องเกาะน้องเกาะพุงอยู่อ่ะ
้
อืมใช่น่ารักมากเลย
ฮะ
ปลาหมึก
ฮะ
อ๋อ
ซีเอส อาร์ ตัวใหม่นะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมคารามาเนโร
อ๋อ
อ๋อ
ฮะคาราไฟเออร์ ซี เอส อาร์ ของดี
ไหน
นั่นแหละใบนั้นแหละใบที่พี่โอถืออยู่เอออันนี้ของดีนะครับผมราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับผมเป็นกาลาไฟเออร์
อันนี้เหรอ พี่โบยังงงอยู่
V แบบ ซี เอส อาร์ นะครับอืมยิงคู่กับยูริด้วย
พี่โบแบบ
เจอแล้ว
เอ้ยมาแล้ว ซี เอส อาร์ซามาเซนต้านะครับผมมาคู่กับฮอปนะครับ
โอ้โห
ซามาเซนต้าครับผมเอาฮอปออกไปจะราคาสูงขึ้นนะ
โอ้โห
เฮ้ยอ่ะเออแล้วก็ไม่มีอะไรเลย
โอ้
<laughs>
ย
เออ
มาจบแล้วหลินต้องลงโทษพี่แอมกับพี่โบสินะ
โอเคตอนนี้ก็ทีมงานกำลังคัดแยกนะครับระหว่างทีมงานคัดแยกอยู่ครับโปรโมชั่นยังไงครับเมื่อกี้หนึ่งกล่องมีหนึ่งอะไรครับ
อ่าหนึ่งกล่องจะได้ V-Union Pack ด้วยนะครับผมซื้อมาหนึ่ง carton ก็ต้องได้ยี่สิบสี่ซอง V-Union Pack นะครับผม
อันนี้คือของดี
ใช่
อันนี้มีทั้งหมดกี่แบบครับ
แต่อันนี้มีการ์ด random แค่สามแบบนะครับผม V-Union
ครบสามแบบแล้วเราปบไปเลย
ใช่
จบ
จบเลย
ได้ครับ สามแบบจะก็จะมีนะครับซาเชียนมิวทูแล้วก็เกโคกะครับผมมีแค่สามตัวแล้วก็จะมีศาสตราจารย์เบอร์เน็ตเพิ่มให้อีกหนึ่งหนึ่งใบนะครับผม
โอ้สวยจังเลย
มาแล้วใบแรกอ่านี่ซาเชียน V Union ครับผมมาคู่กับเกโคกะเลยครับได้สองแบบแล้ว
อ่ะพี่โบฝากต่อให้หน่อย
เราได้สองแบบแล้วครับตอนนี้ขาดแค่มิวทู V Union แค่ตัวเดียวนะครับผม
อ่าลิ้นเปิดเลย
อ่ะ
มิวทู
นี่หน้าจบมิวทู
อ่าเรียบร้อยแล้วครบแล้วสามใบครับ
อ่า
เห็น
ผม
ครบละ
ไหม
อ่า V Union นี่ก็สามารถใช้เล่นแล้วก็ใช้สะสมได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใครอยากได้ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่า V Union มีจำนวนจำกัดยิ่งกว่าบล็อกอีกนะครับผมอืม
อ่านี่คือ V Union นะครับทั้งหมดสามแบบเราครบแล้ว
ครบแล้วครบไวมาก
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเราได้อะไรกันบ้างกับรอบนี้จะเกลือจะเค็มจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันไปเอาละครับคุณแอมครับเดี๋ยวมาสรุปกันว่ามันมีอะไรบ้างเราได้อะไรบ้างขาดเหลืออะไรหรือเปล่าหรือยังครบไหมยังไงนี้จะได้เป็นวิทยาทานกับน้องๆทุกคนว่าเวลาเปิดคาร์ตันแล้วมันจะเป็นแบบนี้
อ่าโอเคครับก่อนอื่นอันที่ไม่อยู่ในรูปครับเราก็จะมี V และ Vmax นะครับหลายแบบเลยนะครับผมซึ่งเรามีด้วยกันนะครับสามถึงหก Copy เลยแปลว่าทุกใบที่เราได้เนี่ยสามารถนำไปเล่นจัด deck ได้ทันทีเลยนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับ Rarity ที่เหนือกว่า V หรือว่า Vmax นะครับ
ค่ะ
เราก็อยู่ตามนี้แล้วนะครับผมด้านบนจะเป็น ซี เอช อาร์ นะครับ Character Rare นะครับผมสำหรับ ซี เอช อาร์ Character Rare เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด แบบนะครับซึ่งเรามีครบทุกแบบเลยนะครับผม
โห
แต่ว่ามันก็ random มาประมาณนึงนะ
เยี่ยม
บางใบเรามีแค่ใบเดียว บางใบเรามีสี่
อ๋อ
copy เลยทีเดียวนะครับผม ก็อันนี้ความหายากความความหาง่ายเนี่ยน่าจะเกลี่ยๆกันมานะครับผม
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่ง ซี เอส อาร์ เนี่ยราคาเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทถึง ห้าร้อย บาทนะครับผม แต่ว่าที่ญี่ปุ่นบางใบอ่ะเขาไม่แพง เพราะว่าเขาเคย reprint มาแล้ว หรือว่าอยู่ใน deck ต่างๆ อย่างเช่นเฮลกากับออกตันนะครับผม แต่บ้านเราเนี่ยเป็นการ reprint ครั้งแรก เพราะฉะนั้นราคาน่าจะสูงกว่าทางญี่ปุ่นนะครับผม สูงกว่านะครับผม ไฮไลท์ของบล็อกนี้ก็คือ ซี เอส อาร์ Character Super Rare นั่นเองนะครับผม อ่า อันเนี้ยจริงๆแล้วมันมีถึง สี่สิบสอง แบบ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะครบใน carton เดียวนะครับผม
อ่า
เราได้มาประมาณนี้น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งไฮไลท์ของเราจริงๆแล้วก็มีพิคาชูตัวนี้นะครับผมพิคาชู VMAX ตัวนี้เนี่ยเป็น ซี เอส อาร์ ที่ราคาค่อนข้างสูงเรียกว่าหลายพันนะครับผม ที่ญี่ปุ่นบางใบเขาเคย reprint แล้ว เพราะฉะนั้นราคาจะไม่สูงมากนะครับผม แต่บ้านเราเนี่ยอย่างโครแบทเนี่ยไม่เคย
อืม
reprint เลยนะครับผม ก่อนหน้านี้ใบธรรมดาใบละตั้ง ห้าหกร้อย นะครับผมคิดว่าใบนี้น่าจะราคาสูงอยู่
โห
แต่โดยรวมถือว่าดีมากๆแล้วนะครับสำหรับ ซี เอส อาร์ เพราะว่ามีพิคาชูด้วย มีแบล็กกี้มีอะไรด้วยนะครับผม ซี เอส อาร์ สูงไปอีกระดับหนึ่งนะครับผม ซึ่งปกติแล้ว
มีสูงอีก
ใช่ ปกติแล้วมันเป็นหาง่ายในบล็อกอื่น แต่ว่าบล็อกนี้ถือว่ากลายเป็นหายากไปเลยคือ เอส อาร์ หรือว่า Full Art Trainer นั่นเองนะครับผม เอส อาร์ อยู่มุมนู้นนะครับผม
โอ
อืม
้
เรามีด้วยกันนะครับ ก็คือผู้ตัดสิน สอง ใบนะครับผม
นั่นเลย
ได้มาสตาร์ดนะครับคาบูแล้วก็ป๊อปปูล่านะครับผมตามลำดับ
อืม
แต่ไฮไลท์ครับผมอยู่ที่ใบนี้เลยนะครับผมกาล่าเฟรนนะครับผมใบนี้เป็นใบที่หายากที่สุดในบล็อกนี้นะครับผมที่ญี่ปุ่นราคาสูงถึง
ไฮไลท์ โห
สองหมื่นสองพัน เยนหรือประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเลยนะครับผม
ไปไกลมาก
แต่ในประเทศไทยเราก็ต้องรอดูไปว่าราคาจะเป็นยังไงบ้าง แต่ออกยากไหมเราการันตีว่าใบนี้เป็นหนึ่งใบที่ออกยากที่สุดในเซตนี้ครับผม แล้วก็สุดท้ายครับผมก็เป็นระดับ ยู อาร์ หรือว่าทอง เรียกว่าเป็นทองดำนะครับผม
แน
เราได้เป็นคู่ของ
่
เอส เจ็ด มาเลยนะครับผมก็เลโกซ่ากับดิรันดอนแบบ VMAX ทั้งคู่เลยนะครับผม ก็ตัวหนึ่งอยู่ที่กลางๆดิรันดอนนะครับผม แต่ว่ามีอนาคตมากนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายคือเลโคซ่าก็คือเป็นตัวอวยนั่นเองนะครับผม ก็เล่นได้ทั้งคู่นะครับผม แล้วก็สะสมได้ แล้วก็หายากเป็น rate ที่ออกยากที่สุดของบล็อกนี้เลยนะครับผมสรุปโดยรวมนะครับบล็อกนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วถ้ารวม
อืม
V กับ VMAX ที่เราได้อย่างละสี่ copy พร้อมจัด deck เนี่ยกับพวกนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับผมคือบล็อกเนี่ยครับเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สุดเลยครับ
ค่ะ เออ
เพราะว่าเปิดมายังไงก็เป็นได้ใช้หมดทุกใบเลย หรือว่าแบบเรามีเพื่อนแชร์
อืม
carton กันเนี่ยสักหกคนเนี่ยเนาะเราก็ได้การ์ดทุกใบอย่างละสี่เนี่ยคือแยกกันจัด
อือหือ
deck ได้เลยอะได้คนละ
อืม
หนึ่งถึงสอง deck เลย อันนี้คือถือว่าคุ้มมากเหมาะสำหรับคนที่อยากเล่นโปเกมอนการ์ดใหม่ๆมาก หรือคนที่อยากเติม deck มากๆนะครับผม
สุดท้ายแล้วครับฝากร้านหน่อยครับ
ครับผม
อ่า
เช่นเคยครับ Nx Gallery นะครับ ที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบแปด นะครับ หรือว่า บี ที เอส อาร์ อี ง่ายที่สุดก็คือทาง Shopee ครับผม
การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ คิดดีๆก่อนการลงทุนเสมอนะครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับ ตอนหน้าไปเลยมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย